ทุกๆประเทศบนโลกใบนี้มีกองทัพหรือบางประเทศอาจเรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเอง เมื่อเกิดภัยสงครามขึ้นหรือเกิดความขัดแย้งที่อยู่ในสถานการณ์ที่การเจรจาการทูตใช้ไม่ได้ผล การมีกองทัพที่เข้มแข็งและยุทโธปกรณ์ที่ดี และทันสมัยย่อมได้เปรียบ หรือเป็นที่น่าเกรงขามหรือเกรงใจได้บ้าง ไม่มากก็น้อย การที่เรายืนอยู่บนลำแข้งตนเอง ดีเสียกว่าที่จะพึ่งพาคนอื่น เมื่อเกิดภัยคุกคามขึ้น คงไม่มีชาติใดที่จะมาช่วยเราแบบฟรีๆ ที่ไม่หวังผลอะไรอย่างแน่นอน คลิปนี้ NOKK RU ขอนำเสนอเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช FFG 471 เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเดิมชื่อเรือหลวงท่าจีนต่อขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ พัฒนาขึ้นจากเรือพิฆาตชั้นควังแกโทมหาราช เรือลำนี้ถือเป็นเรือลำแรกในโครงการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงของกองทัพเรือไทย สามารถปฏิบัติการรบ3มิติทั้งผิวน้ำใต้น้ำและทางอากาศ ประจำการเมื่อวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2562 เดิมมีชื่อเรือหลวงท่าจีนจากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานชื่อให้ว่าเรือหลวงท่าจีน เมื่อตอนปี พ.ศ. 2559 ต่อมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามใหม่ว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชตามพระนามของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เรือหลวงภูมิพลเรือ DW 3000F เป็นโครงการจัดหาเรือฟริเกตสมรรถนะสูงของกองทัพเรือจำนวน 2 ลำ โครงการเริ่มขึ้นเมื่อปี 2555 และลงนามจัดซื้อในปี 2556 จากบริษัทแดวู ชิปบิลดิ้งแอนด์มารีนเอนจิเนียริ่ง คอมพานีจำกัด จากประเทศเกาหลีใต้ 1 ลำ โดยมีค่าจ้างสร้างเรือรวมทั้งสิ้นประมาณ 14,997 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว อะไหล่เครื่องมือ เอกสาร ส่วนสนับสนุน การทดสอบ ทดลอง การฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยี และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นงบประมาณผูกพันระยะยาว รวมระยะเวลา 6 ปี เรือถูกพัฒนาปรับปรุงมาจากเรือพิฆาตชั้นกวังแกโทมหาราช ของกองทัพเรือเกาหลีใต้ โดยการสร้างเรือดำเนินการณอู่ต่อเรือของบริษัท DSME Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering จากประเทศเกาหลีใต้ ในระหว่างปี 2556 ถึง 2561 ตัวเรือออกแบบโดยใช้ Stealth Technology ทั้งตัวเรือและระบบต่างๆ เน้นการถูกตรวจจับโดยฝ่ายตรงข้าม ทั้งลดการแผ่รังสีความร้อน ลดการสะท้อนของเรดาร์ และลดเสียง มีการเชื่อมโยงระบบการรบของเรือรบกองทัพเรือกับเครื่องบินของกองทัพอากาศทั้ง Link E Link RTN โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับเรือหลวงฟริเกตชุดตากสินนเรศวร และเรือหลวงจักรีนฤเบศรกับ Link G เครื่องบิน Gripen เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบ Network Centric Warfare ภารกิจในยามสงครามปกป้องอธิปไตยเหนืออาณาเขตทางทะเลของไทย คุ้มกัน ขบวนเรือลำเลียง ภารกิจในยามสงบรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของเส้นทาง คมนาคมทางทะเล พิทักษ์รักษาสิทธิอธิปไตยทางทะเล ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ และรักษากฎหมายตามกฎหมายให้อำนาจทางทหารเรือ เรือหลวงภูมิพลถือได้ว่าเป็นเรือที่มีสมรรถนะดีที่สุดในขณะนี้ที่กองทัพเรือไทยมีประจำการอยู่ หรืออาจจะดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยก็ว่าได้ มาดูขีดความสามารถของเรือหลวงภูมิพลกันนะครับ เป็นเรือที่มีความ ทนทานระดับความรุนแรงของทะเลได้ถึงระดับ 8 จากทั้งหมด 9 ระดับ ถือได้ว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากเลย อยู่ในขั้นที่สูงมากๆ สามารถทนคลื่นที่มีความสูงได้ถึง 14 เมตร โดยตัวเรือนั้นมีการออกแบบมาเป็นพิเศษ สามารถอยู่รอดในสภาวะคลื่นทะเลที่ร้ายแรงได้ดี แม้กระทั่งน้ำทะเลที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีจากนิวเคลียร์ รวมถึงใช้ Stealth Technology ทั้งตัวเรือและระบบต่างๆ เน้นลดการตรวจถูกจับโดยฝ่ายตรงข้าม ทั้งลดการแผ่รังสีความร้อนและการสะท้อนของเรดาร์และลดเสียง เรือหลวงภูมิพลมีระวางขับน้ำอยู่ที่ 3,700 ตัน ความยาวตัวเรือ 124.1 เมตร ความกว้าง 14.4 เมตร กินน้ำลึก 8 เมตร เครื่องยนต์ดีเซล MTU 8,000 แรงม้า ทั้ง 2 เครื่องยนต์ ให้กำลัง 16,000 แรงม้า และเครื่องยนต์กังหันก๊าซ มาด้วย 29,000 แรงม้า รวมขุมกำลังทั้งหมดของเครื่องยนต์ทั้ง 3 เครื่อง จะได้ 45,000 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 33.3 นอต หรือประมาณ 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วมัธยัสถ์ 18 นอต หรือประมาณ 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธพิฆาตและระบบป้องกันภัยตนเองของเรือหลวงภูมิพล ปืนใหญ่ประจำเรือใช้ออโตมิราล่า 76M จากอิตาลี ระบบป้องกันภัยระยะประชิด CIWS ระบบจะคอยตรวจจับขีปนาวุธหรืออากาศยานที่ผ่านแนวป้องกันภัยระยะไกลเข้ามา ในระยะประชิดจะมีเรดาร์คอยตรวจจับส่งข้อมูลผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อเปรียบเทียบฐานข้อมูลที่มีอยู่สั่งการปืน MK15 ฟาลังบล็อก 1B 6 ลำกล้องที่ใช้กระสุนเจาะเกราะ 20 มิลลิเมตร สามารถยิงด้วยอัตรา 3,000 ถึง 4,500 นัดต่อนาที เพื่อทำลายเป้าหมายที่เข้ามาระยะประชิดได้ ระบบอาวุธหลักที่กล่าวไป ปืนหลักออโต้มิลล่า 76/62 มิลลิเมตรซูเปอร์ราบิดจำนวน 1 กระบอก ยังมี 8 Advanced Harpoon Weapon Control System RGM AGM 84 L Block 2 8 MK41 VLS สำหรับ 32 อาวุธปล่อยนำวิถี RIM 162 ESSM Block 2 หรือจรวดต่อต้านเรือดำน้ำ RUM 139C VLAS ROC Atlock ท่อยิงละ 1 นัด รวม 8 นัด หรือเป้าลวงอาวุธปล่อยนำวิถี MK234 เนลกา ท่อยิงละ 4 นัด หรือผสมกันในอนาคตสามารถติดตั้ง MK41 VLS เพิ่มเติมได้อีก 8 เซลล์ และสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี SM2MR ได้ ระบบป้องกันตนเองระยะประชิด CIWS แบบ Raytheon MK15 Phalanx Block 1B ขนาด 20 มิลลิเมตร 99 Caliber 6 ลำกล้องหมุน ปืนใหญ่กล MSI DSL ATK DS 30 MR MK44 ขนาด 30 มิลลิเมตร 70 Caliber แท่นเดี่ยวจำนวน 2 แท่น ปืนกล.50 แท่นเดี่ยว 2 แท่น แท่นยิง J+S DMTLS สำหรับตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำแบบ Mark 54 แท่นละ 3 ท่อยิงจำนวน 2 แท่น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์ ESM Communication ESM CESM แท่นปล่อยเป้าลวง 6 แท่น Active Off Board ECM ระบบเป้าลวงต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือและระบบเป้าลวงตอร์ปิโดแบบแคนโตวี ลูกเรือทั้งหมด 141 นาย ถือว่าทันสมัยและครบครันเลยทีเดียว การปฏิบัติการรบได้ 3 มิติ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการสงครามใต้น้ำ สามารถตรวจจับเป้าระยะไกลด้วยโซน่าลากท้ายและโซน่าติดใต้ท้องเรือ แล้วต่อตีเรือดำน้ำด้วยตอร์ปิโด และอาวุธระยะไกล การปฏิบัติการสงครามต่อต้านภัยทางอากาศรวมถึงสามารถบังคับสนับสนุนเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในทะเล ทำให้ปัจจุบันเรือหลวงภูมิพลถือเป็นเรือที่มีสมรรถนะสูงที่สุดของกองทัพเรือไทย เป็นเรือฟริเกตที่มีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเรือรบของนานาชาติ นอกจากการปฏิบัติการรบในทะเลแล้ว ในส่วนท้ายของเรือยังรองรับการลงจอดของเฮลิคอปเตอร์ น้ำหนักไม่เกิน 10 ตัน พร้อมโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถดัดแปลงเป็นโรงพยาบาล และห้องพักสำหรับการอพยพผู้ประสบภัยต่างๆ ชั่วคราวได้ประมาณ 100 คน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NOKK RU ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ